เรื่องเล่า อันน่ามหัศจรรย์ทางภาคอีสาน สุนัขผู้กตัญญู ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยป่าใหญ่ มีชายชราผู้ยากจนคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงนิน เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมโทรมๆเพียงลำพัง ลุงนินไม่มีครอบครัวและไม่มีทรัพย์สินใดๆ เขามีเพียงเจ้าดำ สุนัขตัวผอมที่เขาเก็บมาเลี้ยงเมื่อหลายปีก่อน เจ้าดำเป็นสุนัขที่ฉลาดและซื่อสัตย์ มันค่อนข้างช่วยลุงนินทุกอย่าง ทั้งเฝ้าบ้านและตามลุงไปในป่า เพื่อหาอาหารแม้จะลำบาก แต่ลุงนินก็ดูแลเจ้าดำอย่างดีที่สุด แม้ตัวเองจะไม่มีอะไรกิน ลุงนินก็แบ่งอาหารให้เจ้าดำทุกครั้ง เจ้าดำเอ้ย ข้ากับเจ้ามีกันแค่สองเรา อย่าทิ้งกันไปไหนนะ ลุงนินมักพูดกับเจ้าดำเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ลุงนินออกไปหาฟืนในป่า เขาพลั้งเผลอตกลงไปในหลุมลึกๆ หลุมนั้นเป็นหลุมกับดักของนายพรานที่ขุดไว้ดักสัตว์ ลุงนินพยายามปีนขึ้นมาแต่ด้วยความชราและความลึกของหลุม เขาไม่สามารถขึ้นมาได้ ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ ได้ยินข้าบ้างไหม ช่วยข้าด้วย เสียงนั้นดังขึ้นมาจากในหลุม เป็นเสียงของลุงนิน ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ในป่าก็เงียบสงัด ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลยแม้แต่น้อย เจ้าดำที่อยู่ข้างๆหลุมเริ่มเห่าดังขึ้นทุกที มันกระโดดดวนไปดวนมา มันพยายามช่วยลุงนิลด้วยความทุกข์ใจของมัน มันคาบเถาวัลย์ลงไป แต่เถาวัลย์นั้นสั้นเกินไปที่จะช่วยดึงลุงขึ้นมา สุนัขผู้กล้าหาญเมื่อเห็นว่าลุงนิลตกอยู่ในอันตราย เจ้าดำตัดสินใจวิ่งกลับบ้านเข้าไปในหมู่บ้าน มันเห่าดังและวิ่งวนรอบชาวบ้าน เพื่อเรียกความสนใจ เจ้าดำเป็นอะไรวะ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความสงสัย แต่เมื่อเห็นเจ้าดำกัดชายเสื้อและดึงชาวบ้านไปทางป่า หลายคนก็เริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเจ้าดำ พวกเขาตัดสินใจเดินตามเจ้าดำไปเรื่อยๆกลางป่าใหญ่ เมื่อไปถึงหลุมที่ลุงนิลตกอยู่ ชาวบ้านต่างช่วยกันนำเชือกมาดึงลุงนิลขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ความกตัญญูของเจ้าดำ หลังจากที่ลุงนิลปลอดภัย เขากอดเจ้าดำแน่นด้วยน้ำตาคลอเป้า ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าดำ ถ้าไม่มีเจ้า ข้าคงต้องตายในหลุมนั้นแน่ๆ เจ้าดำ เจ้ากตัญญูจริงๆ ขอบคุณเจ้ามาก นั่นเป็นเสียงของลุงนิล ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างประทับใจในความซื่อสัตย์และความกตัญญูของเจ้าดำ หลายคนเริ่มเข้ามาช่วยเหลือลุงนิลและเจ้าดำ พวกเขานำอาหารและสิ่งของจำเป็นมาให้พร้อมสร้างที่พักพิงให้ใหม่ จากวันนั้น ลุงนิลและเจ้าดำก็กลายเป็นที่รักของชาวบ้าน เจ้าดำยังคงซื่อสัตย์และช่วยเหลือลุงนิลเหมือนเดิม และลุงนิลก็เลี้ยงดูเจ้าดำอย่างดีที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ